ประวัติศาสตร์ญี่ปุ่น ซามูไร นินจา และการพัฒนาที่ไม่หยุดยั้ง สวัสดีครับท่านผู้ฟังทุกท่าน วันนี้เราจะพาทุกท่านย้อนเวลากลับไปสู่ดินแดนอาทิตย์อุทัย เพื่อสำรวจเรื่องราวอันน่าทึ่งของซามูไร นักรบผู้ทรงเกียรติ และนินจา นักฆ่าเงาผู้ลึกลับ ที่ได้หล่อหลอมประวัติศาสตร์ญี่ปุ่น ให้เป็นไปอย่างที่เรารู้จักกันในปัจจุบัน แต่เรื่องราวของเราไม่ได้หยุดอยู่เพียงแค่นั้น เราจะพาไปดูการพัฒนาที่ไม่หยุดยั้งของญี่ปุ่น จากยุคสมัยแห่งนักรบ สู่การเป็นมหาอำนาจทางเศรษฐกิจและเทคโนโลยีในโลกยุคใหม่ หลายคนอาจจะคุ้นเคยกับภาพลักษณ์ของซามูไรในชุดเกราะที่สง่างาม ถือดาบคู่ใจ และยึดมั่นในหลักการบูชิโด หรือวิถีนักรบ ที่เน้นความซื่อสัตย์ ความกล้าหาญ และการเสียสละเพื่อเจ้านายและแผ่นดิน ในขณะที่ภาพลักษณ์ของนินจา คือบุคคลลึกลับที่เคลื่อนไหวในเงามืด เชี่ยวชาญศิลปะการต่อสู้ และการแทรกซึม แฝงตัวไปปฏิบัติภารกิจลับต่างๆ ทั้งสองกลุ่มนี้แม้จะมีบทบาทและวิธีการที่แตกต่างกัน แต่ก็ล้วนมีบทบาทสำคัญอย่างยิ่ง ในการกำหนดทิศทางของประวัติศาสตร์ญี่ปุ่นมานานนับศตวรรษ เพื่อจะเข้าใจถึงการกำเนิดและบทบาทของซามูไรและนินจา เราต้องย้อนกลับไปในช่วงเวลาที่สังคมญี่ปุ่นยังคงเต็มไปด้วยความขัดแย้ง และการแย่งชิงอำนาจ ในช่วงแรกเริ่มของประวัติศาสตร์ญี่ปุ่น ดินแดนแห่งนี้ปกครองโดยจักรพรรดิซึ่งมีอำนาจทางนามธรรมเป็นส่วนใหญ่ อำนาจที่แท้จริงมักจะตกอยู่ในมือของชนชั้นสูง และขุนนางผู้ทรงอิทธิพล การก่อตัวของรัฐชาติยังไม่สมบูรณ์นัก และพื้นที่ต่างๆ ทั่วประเทศ มักจะตกอยู่ภายใต้การปกครองของตระกูลขุนนางท้องถิ่น ที่มีกองกำลังของตนเอง เพื่อรักษาอำนาจและปกป้องดินแดนของตนเอง ในสภาวะเช่นนี้เองที่ซามูไรได้เริ่มปรากฏตัวขึ้นคำว่าซามูไรมาจากภาษาญี่ปุ่นโบราณว่าซาบูราอุ ซึ่งแปลว่า ผู้รับใช้หรือผู้ที่อยู่เคียงข้าง ในช่วงแรกซามูไรอาจจะหมายถึงข้าราชบริพารของชนชั้นสูง หรือนักรบที่ถูกเกณฑ์มาเพื่อรับใช้ตระกูลต่างๆ แต่เมื่อเวลาผ่านไปและความขัดแย้งทางอำนาจทวีความรุนแรงขึ้น ซามูไรก็ได้พัฒนาบทบาทของตนเอง กลายเป็นชนชั้นนักรบที่มีความเชี่ยวชาญในการรบ มีวินัย และมีความภักดีต่อเจ้านายอย่างสูง พวกเขาได้รับการฝึกฝนอย่างเข้มข้น ทั้งการใช้ดาบ การขี่ม้า การยิงธนู และยุทธวิธีการรบต่างๆ การกำเนิดของโชกุนหรือผู้สำเร็จราชการทางทหาร ถือเป็นจุดเปลี่ยนสำคัญในประวัติศาสตร์ญี่ปุ่น โชกุนคือผู้ที่มีอำนาจปกครองประเทศอย่างแท้จริง โดยที่จักรพรรดิยังคงดำรงตำแหน่งประมุขแห่งรัฐต่อไป การที่โชกุนมีอำนาจทำให้เกิดระบบการปกครองแบบศักดินา ที่ซามูไรเข้ามามีบทบาทสำคัญในฐานะผู้ปกครองและผู้บังคับใช้กฎหมายในแต่ละแคว้น ภายใต้การปกครองของโชกุน ซามูไรได้กลายเป็นชนชั้นนำของสังคม มีสิทธิพิเศษและหน้าที่ในการปกป้องประเทศ รวมถึงการรักษาความสงบเรียบร้อย ในยุคสมัยที่สงครามและความขัดแย้งเป็นเรื่องปกติ ซามูไรต้องเผชิญหน้ากับภารกิจที่อันตรายอยู่เสมอ หลักการบูชิโดจึงได้ถูกหล่อหลอมขึ้นมา เพื่อเป็นแนวทางในการดำเนินชีวิตและปฏิบัติหน้าที่ของซามูไร บูชิโดสอนให้ซามูไรยึดมั่นในความกล้าหาญ ความซื่อสัตย์ ความยุติธรรม ความสุภาพ ความจริงใจ เกียรติยศ และการเสียสละชีวิตเพื่อเจ้านายและศักดิ์ศรี พวกเขาต้องฝึกฝนตนเองทั้งทางร่างกายและจิตใจ เพื่อให้พร้อมที่จะเผชิญหน้ากับความตายได้ทุกเมื่อ ในขณะเดียวกัน อีกหนึ่งกลุ่มที่ถูกกล่าวขานถึงในเรื่องของความลึกลับ และความเชี่ยวชาญด้านการรบ ก็คือนินจา หรือชิโนบิ นินจาไม่ได้มีบทบาทเป็นนักรบที่เปิดเผยในสนามรบเช่นซามูไร แต่พวกเขาคือผู้เชี่ยวชาญด้านการข่าวกรอง การแทรกซึม การลอบสังหาร และการปฏิบัติการลับต่างๆ การกำเนิดของนินจา น่าจะสืบเนื่องมาจากความต้องการของเหล่าขุนนางและไดเมียว เจ้าผู้ครองแคว้นที่ต้องการข้อมูลเชิงลึกเกี่ยวกับศัตรู หรือต้องการกำจัดศัตรูอย่างเงียบเชียบ โดยไม่ต้องอาศัยกำลังพลจำนวนมาก นินจา มีการฝึกฝนที่แตกต่างจากซามูไรอย่างสิ้นเชิง พวกเขาเรียนรู้ศิลปะการพรางตัว การปีนป่าย การปลอมตัว การใช้ยาพิษ อาวุธลับต่างๆ เช่น ดาวกระจาย ชูริเคน ดาบนินจา นินจาโต้ และการใช้อุปกรณ์ที่ช่วยในการเคลื่อนไหวอย่างเงียบเชียบ เช่น เชือก หรือชุดที่ออกแบบมาลดเสียง พวกเขามักจะมาจากชนชั้นล่างของสังคม หรือกลุ่มคนที่ถูกมองว่าเป็นคนนอก ทำให้พวกเขาสามารถแทรกซึมเข้าไปในสังคมได้อย่างแนบเนียน ยุคสมัยที่นินจามีบทบาทโดดเด่นที่สุด คือช่วงยุคเซนโกกุ หรือยุคแห่งสงครามกลางเมือง ประมาณศตวรรษที่ 15 ถึง 17 ซึ่งเป็นช่วงเวลาที่ไดเมียวต่างๆ ต่อสู้แย่งชิงอำนาจกันทั่วประเทศ ในเวลานั้น นินจาได้กลายเป็นเครื่องมือสำคัญในการทำสงคราม ทั้งการสอดแนมเพื่อรวบรวมข้อมูลเกี่ยวกับตำแหน่งที่ตั้งของกองทัพศัตรู แผนการรบ หรือแม้กระทั่งการลอบสังหารบุคคลสำคัญ เพื่อทำลายขวัญกำลังใจของฝ่ายตรงข้าม แม้ว่าซามูไรและนินจาจะมีวิถีชีวิตและวิธีการทำงานที่แตกต่างกัน แต่ก็มีความเชื่อมโยงกันอย่างลึกซึ้ง นินจาบางครั้งอาจจะถูกว่าจ้างโดยซามูไร หรือแม้กระทั่งโดยโชกุน เพื่อปฏิบัติภารกิจลับที่ซามูไรไม่สามารถทำได้ ในขณะเดียวกันซามูไรก็เป็นผู้ที่คอยรักษาความสงบเรียบร้อย และเป็นผู้กำหนดทิศทางของสังคม ซึ่งนินจาก็มีบทบาทในการสนับสนุนการปกครองของชนชั้นนักรบเหล่านี้ เรื่องราวของซามูไรและนินจาไม่ได้เป็นเพียงแค่นิทานนักรบผู้กล้าหาญ แต่เป็นรากฐานสำคัญที่หล่อหลอมวัฒนธรรมและจิตวิญญาณของญี่ปุ่นมาอย่างยาวนาน การยึดมั่นในหลักการของบูชิโด การให้ความสำคัญกับเกียรติยศ วินัย และความมุ่งมั่น ได้ซึมซับเข้าไปในโครงสร้างสังคมของญี่ปุ่น และส่งผลต่อพฤติกรรมและค่านิยมของชาวญี่ปุ่นมาจนถึงปัจจุบัน อย่างไรก็ตาม ประวัติศาสตร์ของญี่ปุ่นไม่ได้หยุดนิ่งอยู่เพียงแค่นั้น หลังจากยุคสมัยแห่งสงครามกลางเมืองสิ้นสุดลง และญี่ปุ่นเข้าสู่ยุคเอโดะ คศ 1603 ถึง 1868 ภายใต้การปกครองของรัฐบาลโชกุนโทกุงาวะ ญี่ปุ่นก็ได้เข้าสู่ช่วงเวลาแห่งสันติสุขที่ยาวนานที่สุดในประวัติศาสตร์ ภายใต้
เพื่อทำลายขวัญกำลังใจของฝ่ายตรงข้าม แม้ว่าซามูไรและนินจาจะมีวิถีชีวิตและวิธีการทำงานที่แตกต่างกัน แต่ก็มีความเชื่อมโยงกันอย่างลึกซึ้ง นินจาบางครั้งอาจจะถูกว่าจ้างโดยซามูไร หรือแม้กระทั่งโดยโชกุน เพื่อปฏิบัติภารกิจลับที่ซามูไรไม่สามารถทำได้ ในขณะเดียวกันซามูไรก็เป็นผู้ที่คอยรักษาความสงบเรียบร้อย และเป็นผู้กำหนดทิศทางของสังคม ซึ่งนินจาก็มีบทบาทในการสนับสนุนการปกครองของชนชั้นนักรบนี้เรื่องราวของซามูไรและนินจาไม่ได้เป็นเพียงแค่นิทานนักรบผู้กล้าหาญ แต่เป็นรากฐานสำคัญที่หล่อหลอมวัฒนธรรมและจิตวิญญาณของญี่ปุ่นมาอย่างยาวนาน การยึดมั่นในหลักการของบูชิโด การให้ความสำคัญกับเกียรติยศ วินัย และความมุ่งมั่น ได้ซึมซับเข้าไปในโครงสร้างสังคมของญี่ปุ่น และส่งผลต่อพฤติกรรมและค่านิยมของชาวญี่ปุ่นมาจนถึงปัจจุบัน อย่างไรก็ตาม ประวัติศาสตร์ของญี่ปุ่นไม่ได้หยุดนิ่งอยู่เพียงแค่นั้น หลังจากยุคสมัยแห่งสงครามกลางเมืองสิ้นสุดลง และญี่ปุ่นเข้าสู่ยุคเอโดะ คศ 1603 ถึง 1868 ภายใต้การปกครองของรัฐบาลโชกุนโทกุงาวะ ญี่ปุ่นได้เข้าสู่ช่วงเวลาแห่งสันติสุขที่ยาวนานที่สุดในประวัติศาสตร์ ภายใต้นโยบายซาโคคุ หรือการปิดประเทศ โชกุนโทกุงาวะ ได้จำกัดการติดต่อกับโลกภายนอกอย่างเข้มงวด เพื่อรักษาเสถียรภาพทางการเมือง และป้องกันอิทธิพลจากต่างชาติ ในยุคเอโดะ ชนชั้นซามูไรยังคงมีบทบาทสำคัญ แต่บทบาทของพวกเขาได้เปลี่ยนจากการเป็นนักรบในสนามรบ มาเป็นการเป็นข้าราชการ ผู้บริหาร และผู้รักษาความสงบเรียบร้อยภายในประเทศ การใช้ดาบกลายเป็นสัญลักษณ์ของชนชั้นมากกว่าจะเป็นเครื่องมือในการต่อสู้จริงๆ ซามูไรต้องปรับตัวเข้ากับยุคสมัยใหม่ เรียนรู้การบริหารจัดการ การปกครอง และศิลปะแขนงอื่นๆ เพื่อรักษาฐานะของตนเอง ในทางกลับกัน บทบาทของนินจาในยุคสันติสุขก็เริ่มลดน้อยลง ภารกิจลับและการลอบสังหารไม่เป็นที่ต้องการมากนัก แต่วิชาความรู้และเทคนิคต่างๆของนินจาก็ยังคงถูกสืบทอดต่อไป และยังคงมีอิทธิพลต่อศิลปะการป้องกันตัว และการปฏิบัติการทางทหารในยุคต่อมา จุดเปลี่ยนครั้งสำคัญอีกครั้งของญี่ปุ่น คือการสิ้นสุดของยุคเอโดะและการมาถึงของการฟื้นฟูเมจิ Meiji Restoration ในปีคศ 1868 ซึ่งเป็นการเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่ที่ทำให้ญี่ปุ่นเปิดประเทศ รับอิทธิพลจากโลกตะวันตกอย่างเต็มที่ การมาถึงของกองเรือของพลเมืองเอกเพอร์รี่ แห่งสหรัฐอเมริกา เป็นจุดเริ่มต้นที่ทำให้ญี่ปุ่นตระหนักถึงความจำเป็นในการพัฒนาประเทศให้ทัดเทียมกับมหาอำนาจตะวันตก ภายใต้การนำของสมเด็จพระจักรพรรดิเมจิ ญี่ปุ่นได้ยกเลิกการปกครองแบบโชกุน และนำระบอบการปกครองแบบสมบูรณาญาสิทธิราชย์กลับคืนมา สังคมญี่ปุ่นได้ผ่านการเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่ มีการปฏิรูปการเมือง การบริหาร การศึกษา เศรษฐกิจ และการทหาร เพื่อให้ทันสมัย ทิ้งโครงสร้างแบบศักดินาที่ซามูไรเคยมีอำนาจสูงสุด การฟื้นฟูเมจิ ถือเป็นการสิ้นสุดบทบาทของซามูไรอย่างเป็นทางการ ชนชั้นซามูไรถูกยุบเลิกในปีคศ 1870 โดยการยกเลิกศักดินา และการให้สิทธิ์ในการพกพาอาวุธของซามูไร แม้ว่าซามูไรบางส่วนจะยังคงมีบทบาทในการรับราชการทหาร หรือเป็นผู้นำในด้านต่างๆ แต่บทบาทในฐานะชนชั้นนักรบ ผู้ทรงเกียรติก็ได้จางหายไป ในช่วงเวลานี้เองที่การพัฒนาที่ไม่หยุดยั้งของญี่ปุ่นได้เริ่มต้นอย่างแท้จริง ญี่ปุ่นได้นำเทคโนโลยี วิทยาการ และระบบการบริหารจัดการจากชาติตะวันตกมาปรับใช้ และพัฒนาต่อยอดอย่างรวดเร็ว มีการสร้างโรงงานอุตสาหกรรม สร้างทางรถไฟ ขยายการค้า และพัฒนาการศึกษา เพื่อสร้างบุคลากรที่มีคุณภาพ การพัฒนาของญี่ปุ่นช่วงหลังการฟื้นฟูเมจิ เป็นตัวอย่างที่ชัดเจนของการปรับตัวและความสามารถในการเรียนรู้ เมื่อเผชิญหน้ากับความท้าทาย ญี่ปุ่นสามารถพลิกฟื้นจากประเทศที่ล้าหลัง มาเป็นมหาอำนาจทางเศรษฐกิจและทหารได้อย่างน่าทึ่งในช่วงต้นศตวรรษที่ 20 อย่างไรก็ตาม การพัฒนาอย่างรวดเร็วนี้ก็มาพร้อมกับความท้าทายและผลกระทบที่ตามมา ญี่ปุ่นได้กลายเป็นมหาอำนาจในภูมิภาคเอเชีย และมีส่วนร่วมในสงครามโลกครั้งที่สองซึ่งนำมาซึ่งความสูญเสียครั้งใหญ่ แต่หลังจากสงครามโลกครั้งที่สองสิ้นสุดลง ญี่ปุ่นก็ไม่ได้ยอมแพ้ ภายใต้การสนับสนุนจากสหรัฐอเมริกา ญี่ปุ่นได้เริ่มกระบวนการฟื้นฟูประเทศอีกครั้ง และในครั้งนี้ ญี่ปุ่นได้เลือกเส้นทางการพัฒนาที่แตกต่างออกไป เน้นไปที่การพัฒนาทางเศรษฐกิจและเทคโนโลยี ในช่วงปลายศตวรรษที่ 20 และต้นศตวรรษที่ 21 ญี่ปุ่นได้กลายเป็นหนึ่งในประเทศที่มีเศรษฐกิจแข็งแกร่งที่สุดในโลก เป็นผู้นำในอุตสาหกรรมยานยนต์ อิเล็กทรอนิกส์ และหุ่นยนต์ เทคโนโลยีของญี่ปุ่นได้เข้ามามีบทบาทสำคัญในชีวิตประจำวันของผู้คนทั่วโลก สิ่งที่น่าสนใจคือ แม้ว่าซามูไรและนินจาจะกลายเป็นเพียงส่วนหนึ่งของประวัติศาสตร์ แต่จิตวิญญาณและหลักการที่พวกเขาได้ฝากไว้
ยังคงมีอิทธิพลต่อวัฒนธรรมญี่ปุ่นอยู่ เรื่องราวของความมุ่งมั่น ความอดทน วินัย และการพัฒนาตนเอง ยังคงเป็นค่านิยมที่ชาวญี่ปุ่นยึดถือ และเป็นส่วนสำคัญที่ขับเคลื่อนให้ญี่ปุ่นก้าวไปข้างหน้า บทเรียนที่เราได้รับจากประวัติศาสตร์ญี่ปุ่นนั้นมีมากมาย ประการแรกคือความสำคัญของการปรับตัวและการเรียนรู้ ญี่ปุ่นสามารถเปลี่ยนแปลงตัวเองจากสังคมนักรบ สู่การเป็นประเทศอุตสาหกรรม และเทคโนโลยีชั้นนำได้อย่างน่าทึ่ง สิ่งนี้สอนให้เราเห็นว่าการปิดกั้นตัวเองจากโลกภายนอกไม่ใช่ทางออก แต่การเปิดรับและเรียนรู้สิ่งใหม่ๆ อย่างชาญฉลาด คือกุญแจสำคัญสู่ความสำเร็จ ประการที่ 2 คือพลังของจิตวิญญาณและความมุ่งมั่น หลักการบูชิโดของซามูไร หรือแม้กระทั่งความแน่วแน่ในการปฏิบัติภารกิจของนินจา ล้วนสะท้อนถึงจิตวิญญาณที่แข็งแกร่ง ซึ่งเป็นสิ่งจำเป็นอย่างยิ่งในการเผชิญหน้ากับอุปสรรค และบรรลุเป้าหมาย ประการที่ 3 คือการยอมรับในความแตกต่าง และผลกระทบของการเปลี่ยนแปลง การสิ้นสุดของยุคซามูไร และการเปลี่ยนแปลงสู่สังคมสมัยใหม่ ได้แสดงให้เห็นว่าการเปลี่ยนแปลงย่อมมีผู้ที่ได้รับผลกระทบ แต่หากมีการบริหารจัดการที่ดี การเปลี่ยนแปลงนั้นก็สามารถนำไปสู่การพัฒนาในภาพรวมได้ สุดท้ายเรื่องราวของซามูไร นินจา และการพัฒนาที่ไม่หยุดยั้งของญี่ปุ่น ชี้ให้เห็นว่า แม้ว่าเวลาจะผ่านไปนานเพียงใด อดีตก็ยังคงเป็นส่วนสำคัญในการกำหนดปัจจุบันและอนาคต การเรียนรู้จากอดีตไม่เพียงแต่ทำให้เราเข้าใจว่าเรามาถึงจุดนี้ได้อย่างไร แต่ยังเป็นแรงบันดาลใจให้เราสามารถสร้างสรรค์อนาคตที่ดียิ่งขึ้นต่อไปได้ ขอขอบคุณท่านผู้ฟังทุกท่านที่ติดตามเรื่องราวของประวัติศาสตร์ญี่ปุ่นในวันนี้ หวังว่าเรื่องราวของซามูไร นินจา และการพัฒนาที่ไม่หยุดยั้ง จะเป็นแรงบันดาลใจให้ทุกท่าน ได้มองเห็นถึงศักยภาพในการเปลี่ยนแปลง และการพัฒนาของตนเอง เช่นเดียวกับที่ประเทศญี่ปุ่นได้ทำมาตลอดประวัติศาสตร์ของพวกเขา สวัสดีครับ